สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำคลิปนะครับ วิธีเอาตัวรอดเมื่อ อาติดอยู่ในรถนะครับ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่สูญเสียด้วยนะครับ นะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ ก็จะ มีรถรับส่งของโรงเรียนนะครับ เพื่อมารับลูกหลานเราไปโรงเรียนนะครับ ก็มี ข่าวหลายครั้งนะครับ เกี่ยวกับเด็กที่ติดอยู่ในรถนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาทำการ เสนอนะครับ วิธีเอาตัวรอดนะครับ ก่อนอื่นนะครับ พ่อแม่นะครับก็ต้องสอนบุตรหลานนะครับ ว่าเมื่อติดอยู่ในรถแล้วนะครับ ให้ทำยังไงครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ก็คือ นี่เลยครับ เอาง่ายๆครับ เปิดแตรนะครับ เพราะ เมื่อเขาล็อกประตูหรือเอากุญแจออกไปยังไง เมื่อเปิดแตรนะครับ ก็สามารถ เปิดได้นะครับ มีเสียงดังนะครับ แล้วก็ครั้งที่ ข้อที่สองก็คือ สอนให้บุตรหลานนะครับ เปิดไฟนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ แค่หมุนนะครับ ก็เราก็สอนไว้นะครับ เพราะวิธีการนี้นะครับ จะทำให้เมื่อบุตรหลานของท่านติดอยู่ในรถแล้วมีโอกาสรอด อ่า เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือ วิธีที่หนึ่งนะครับ เปิดแตรนะครับ คอยดูนะครับ เราสอนลูกหลานแล้วเขาก็จะเปิดเป็นนะครับน้องเมลเปิดแตรให้พ่อดูหน่อย นี่ครับดูนะครับ นี่ครับขนาดอ่าเด็กอายุสามสี่ขวบเพิ่งเป็นแล้วก็ ต่อไปนะครับ เปิดไฟนะครับ นี่ครับ เปิดไฟนะครับ นี่ครับ เด็กเขาก็เปิดเป็นนะครับ ก็สอนเขาไว้นะครับ ถ้าติดอยู่ในรถแล้วให้ ทำแบบนี้นะครับ หรือถ้าบุตรหลานของท่านเปิดไฟไม่เป็นนะครับ เปิดแตรอย่างเดียวครับ เปิดไว้เลยเปิดให้ยาวๆเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะมีคนได้ยินแล้วก็จะมาช่วยเหลือเองนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะมีประโยชน์ต่อ ผู้ปกครองหลายท่านนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์นี้นะครับ ก็ช่วยกดแชร์นะครับ กดไลค์นะครับ กด subscribe นะครับเพื่อ ช่วยเหลือ เด็กๆนะครับ เมื่อติดอยู่ในรถนะครับ สำหรับคลิปนี้ ผมก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ เอาไป นี่ครับก็สามารถเปิดได้นะครับ